บทที่สวยงามที่สุดของชีวิตหลังเกษียณอายุ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เคยลองนึกภาพช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตไหมครับ ที่จู่ๆเวลาที่เราเคยทุ่มเทให้กับงานประจำวันมาตลอดหลายสิบปี กลับกลายเป็นเวลาว่างทั้งวัน จนบางครั้งก็เริ่มเบื่อๆแต่ก็ไม่อยากปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จนทำให้ชีวิตบางวันรู้สึกไร้ค่าและน่าเบื่อมากขึ้นทุกวัน นั่นคือช่วงเวลาที่เราเรียกว่า ชีวิตหลังเกษียณอายุ หรือสำหรับหลายๆท่านที่กำลังอยู่ในช่วงวัย 50 ถึง 60 ปีขึ้นไป นี่คือการเริ่มต้นของบทใหม่ที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในชีวิตของเรา สำหรับบางคนมันอาจฟังดูน่าตื่นเต้น ราวกับได้ปลดล็อกอิสระ แต่สำหรับบางคนมันอาจแฝงไว้ด้วยความกังวล ความไม่คุ้นเคย และคำถามมากมายในใจ วันนี้เราจะมาพูดคุยและให้กำลังใจกันในทุกแง่มุมของชีวิตหลังเกษียณครับ เพื่อให้ทุกท่านมองเห็นว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของสิ่งใด แต่เป็นบทที่สวยงามที่สุดที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการอย่างแท้จริง 1. การเปลี่ยนทางจากชีวิตวัยทำงาน เมื่อหน้าที่กลายเป็นอิสระ ลองนึกภาพดูสิครับ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเรา ผูกติดอยู่กับตารางเวลาที่แน่นเอียด การเร่งรีบในตอนเช้า การประชุม การรับผิดชอบโครงการ การเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร การมีตำแหน่งและหน้าที่ที่ชัดเจน แต่เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกในเช้าวันแรกหลังเกษียณเงียบลง ความคุ้นเคยเหล่านั้นอาจหายไป สิ่งแรกที่เราอาจเผชิญคือ ความว่างเปล่า การสูญเสียตัวตน loss of identity สำหรับหลายคนงานคือตัวตน คือความภาคภูมิใจ คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่า เมื่อไม่มีงานประจำทำแล้ว เราคือใคร นี่คือคำถามที่ท้าทายจิตใจมากครับ การปรับตัวกับเวลาที่เพิ่มขึ้น จากคนที่ไม่มีเวลาพักผ่อน ต้องวิ่งรอกทำงาน วันนี้กลับมีเวลามากเสียจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไร อาจรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่คุ้นชินกับการไม่มีตารางที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เราเจอหน้ากันทุกวัน คุยกันทุกเรื่อง กลายเป็นคนที่อาจไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเคย การเปลี่ยนฐานนี้อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวในบางครั้ง เป็นเรื่องปกติครับ ที่ความรู้สึกเหล่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงแรกของการเกษียณอายุ จงอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้เวลาในการปรับตัวครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญในการค้นหาตัวตนใหม่ ที่จะถูกสร้างขึ้นในบทที่2ของชีวิต 2. ความรู้สึกโดดเดี่ยวและหมดคุณค่า เมื่อความเงียบเข้าคลืบคลาน นี่คือประเด็นสำคัญที่หลายคนต้องเผชิญหลังเกษียณครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากชีวิตทั้งหมดที่ผ่านมาทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ ความโดดเดี่ยว เมื่อชีวิตไม่มีกรอบเวลา ไม่มีเพื่อนร่วมงาน ไม่มีกำหนดส่งงาน สิ่งที่ตามมาคือความเงียบที่อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลูกหลานแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเอง ความรู้สึกหมดคุณค่า เคยไหมครับที่รู้สึกว่าเราแก่แล้วไม่ประโยชน์แล้ว ไม่มีใครต้องการเราแล้ว ความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นได้เมื่อเราไม่รู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทสำคัญ หรือไม่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งใดอีกต่อไป ซึ่งเป็นความรู้สึกที่อันตรายมากครับ อยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดที่งานหรือเงินเดือนครับ คุณค่าของเรานั้นดำรงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหน ประสบการณ์ ความรู้ และปัญญาที่คุณสั่งสมมาตลอดชีวิตการทำงาน คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่ยังคงมีประโยชน์อย่างมหาศาล และมีหลายคนที่ยังคงต้องการมันอยู่ครับ 3. การหาความหมายใหม่ ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เมื่อเราก้าวผ่านความเคว้งคว้างและโดดเดี่ยวมาได้ นี่คือโอกาสทองในการหาความหมายใหม่ให้กับชีวิตครับ การกลับไปทำสิ่งที่รัก Rekindle Passions ลองย้อนกลับไปคิดดูครับว่า สมัยหนุ่มๆ สาวๆ เราเคยฝันอยากทำอะไร วาดรูป เล่นดนตรี ทำอาหาร อ่านหนังสือ เดินป่า นี่คือเวลาที่จะหยิบความฝันเหล่านั้นกลับมาปัดดุล และลงมือทำอีกครั้ง การเรียนรู้สิ่งใหม่ Lifelong Learning สมัครเรียนคอร์สออนไลน์ เรียนภาษา เรียนคอมพิวเตอร์ เรียนรู้ทักษะช่างฝีมือ หรือแม้แต่เรียนทำอาหาร การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่เพียงแต่ทำให้สมองกระฉับกระเฉง แต่ยังเปิดโลกใบใหม่ให้กับเราครับ การจิตอาสาและงานเพื่อสังคม การได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำงานเพื่อส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นการสอนหนังสือให้เด็กๆ ดูแลผู้ป่วย หรือทำงานในองค์กรการกุศล จะช่วยเติมเต็มความรู้สึกมีคุณค่า และเป้าหมายในชีวิตได้อย่างอัศจรรย์ครับ การเป็นที่ปรึกษาหรือโค้ชความรู้และประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาตลอดชีวิตการทำงาน สามารถนำมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ หรือการเป็นที่ปรึกษาในสายอาชีพเดิมที่คุณถนัด การสร้างธุรกิจเล็กๆ ของตัวเอง บางคนอาจใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นธุรกิจเล็กๆ ที่สร้างรายได้และสร้างความสุขไปพร้อมกันครับ 4. ความสัมพันธ์กับลูกหลาน สายใยที่แข็งแรงและสมดุล ลูกหลานคือความสุขและกำลังใจสำคัญในชีวิตหลังเกษียณ แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและสมดุลนั้นสำคัญมากครับ เพิ่มเวลาคุณภาพ นี่คือโอกาสที่จะได้ใช้เวลาคุณภาพกับลูกหลานอย่างเต็มที่ พาหลานไปเที่ยว เล่านิทาน ทำอาหารด้วยกัน หรือแค่เพียงนั่งคุยกัน เป็นผู้รับฟังและที่ปรึกษา ลูกหลานอาจต้องการคำปรึกษาจากคุณในเรื่องต่างๆ การเป็นผู้รับฟังที่ดีและให้คำแนะนำอย่างมีสติ จะสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง การวางตัวที่เหมาะสม สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุล ไม่ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของลูกหลานมากเกินไป และไม่เป็นภาระให้กับพวกเขา การเป็นผู้สูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ จะช่วยลดความกังวลให้กับลูกหลาน และทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า เป็นต้นแบบแห่งความสุข การแสดงให้เห็นว่าชีวิตหลังเกษียณก็มีความสุข สนุกสนานและมีเป้าหมาย จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับลูกหลานได้ครับ 5. สุขภาพกายและใจ หัวใจสำคัญของชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าคุณจะวางแผนทำอะไรหลังเกษียณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ สุขภาพที่ดีครับ เพราะถ้าสุขภาพไม่ดี แผนทุกอย่างก็อาจเป็นไปไม่ได้ สุขภาพกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เลือกกิจกรรมที่เหมาะกับวัย เช่น เดินเร็ว โยคะ ว่ายน้ำ หรือกายบริหารเบาๆ การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยให้แข็งแรงและคล่องตัว โภชนาการที่ดี การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดหวาน มัน เค็ม และเน้นผักผลไม้ จะช่วยบำรุงร่างกายจากภายใน พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่มีคุณภาพสำคัญมากสำหรับการฟื้นฟูร่างกายและสมอง ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพบความผิดปกติได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และรักษาได้ทันท่วงที สุขภาพใจ รักษาการติดต่อทางสังคม อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวครับ ออกไปพบปะเพื่อนฝูง เข้าร่วมชมรม หรือทำกิจกรรมกลุ่ม สิ่งนี้จะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและกระตุ้นสมอง ฝึกสติและทำสมาธิ การฝึกสมาธิหรือเจริญสติจะช่วยให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน และจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น หากิจกรรมที่ท้าทายสมอง เล่นเกมลับสมอง อ่านหนังสือ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือทำงานฝีมือ จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง และป้องกันภาวะสมองเสื่อม เปิดใจพูดคุย หากรู้สึกหดหู่ วิตกกังวล หรือโดดเดี่ยวมากเกินไป อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ ลองปรึกษาคนในครอบครัว เพื่อน หรือผู้เชี่ยวชาญครับ 6. การกลับมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีเป้าหมายใหม่และอื่นๆ ชีวิตเรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข หลังเกษียณเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสำเร็จทางโลกเหมือนวัยทำงานอีกต่อไปแล้วครับ นี่คือโอกาสที่จะได้ชื่นชมกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การได้จิบกาแฟในสวน การได้อ่านหนังสือเล่มโปรด หรือการได้นั่งมองต้นไม้ใบหญ้า ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ไม่ใช่เรื่องเงิน เป้าหมายใหม่ของคุณอาจเป็นการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศให้ได้ การเขียนหนังสือสักเล่ม การปลูกผักสวนครัวให้สำเร็จ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง หรือการได้เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป การจัดระเบียบชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือเวลาที่ดีในการจัดการเอกสาร ทรัพย์สิน หรือวางแผนมรดก ซึ่งจะช่วยลดภาระให้กับลูกหลานในอนาคต และทำให้ชีวิตมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย การให้อภัยและปล่อยวาง ชีวิตที่ผ่านมาอาจมีเรื่องราวมากมาย ทั้งดีและไม่ดี การเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ปล่อยวางเรื่องราวในอดีต จะช่วยให้จิตใจเป็นอิสระ และมีความสุขกับปัจจุบันได้เต็มที่ บทสรุป วัยเกษียณคือวัยทองที่แท้จริง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วัยเกษียณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการทำงาน แต่เป็นวัยทองที่แท้จริง เป็นรางวัลแห่งความทุ่มเทที่ผ่านมา เป็นโอกาสที่เราจะได้รับอิสระในการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จงมองช่วงเวลานี้ให้เป็นโอกาสครับ โอกาสที่จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น โอกาสที่จะได้ทำสิ่งที่รัก โอกาสที่จะได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก และโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในแบบของตัวเอง คุณคือสถาปนิกของชีวิตในช่วงวัยนี้ครับ จงออกแบบให้สวยงามที่สุด ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติ และเต็มเปี่ยมด้วยความหวังและพลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับบทใหม่ของชีวิต โชคดีและประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆ คน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆและคนที่คุณรัก หรือคนในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงชะตา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ